ผมสมบัติตาลอารันนะครับ รองประธานสภา TAXI ไทยนะฮะ
สั้นๆ
ซึ่งตรงจุดนี้ ที่ได้เข้ามานั่งฟังตรงนี้ แท็กซี่เราเนี่ยนะครับ จดทะเบียนกับกรมการขนส่งเนี่ย 177,000 คันนะครับ ซึ่ง 60% เนี่ยจะใช้ LPG แล้วก็อีก 40% จะใช้ NGV ทีนี้ นอกจากแท็กซี่แล้ว ยังมีรถเก๋งรถปิกอัพนะฮะ ที่เขารับ
ขนส่ง
ต่อสู้กับค่าครองชีพที่ว่าน้ำมันแพงเขาหันมาใช้ก๊าซกันใช้แก๊สกัน จากที่ เมื่อก่อนนี้ เขาไม่กล้าใช้อะครับเพราะเขากลัว ทีนี้เขาทนแบกภาระไม่ไหวในเรื่องค่าครองชีพแพง สูงนะฮะเขาก็เลยต้องยอมแล้วก็หันมาติดตั้ง ซึ่งตรงจุดนี้เขาก็ได้รับการติดตั้ง จากวิศวกรที่มีใบวิศวกรรับรองแล้วก็ไปจดทะเบียนที่ขนส่งนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับถ้า ประชาชนหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรที่เขาได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะฮะ ซึ่งทำให้เขาได้รับรู้แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือ ถ้ารัฐบาลปล่อยลอยตัวหรือไม่ควบคุมนะฮะหรือว่ายังใช้ก๊าซแพงอยู่เนี่ย เชื่อว่า หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรก็คงจะมา ร่วมมือนะร่วมมือกันรวมพลังกันนะ พลังงานหรือว่าพลังมวลชนนะฮะพลังสามัคคีที่กลมเกลียวกันเนี่ยฮะมันจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะ ได้เจริญยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าการบริหารงานอ่ะเราบริหารแบบ ระบบคุณธรรมหรือว่าบริหารงานแบบระบบอุปถัมภ์นะครับซึ่งตรงจุดนี้แหละเป็นมุมมองมุมหนึ่งที่เราจะต้องเอามาพิจารณากัน ระบบอุปถัมภ์เนี่ย มันจะง่ายต่อการบริหารจัดการแต่สิ่งที่เกิดกับงานก็เป็นพวกเดียวกันพวกพ้องน้องพี่แต่ถ้าระบบคุณธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบริหารจากใจแล้วก็มีคุณธรรมอยู่ในตัวมันจะตกถึงมือประชาชนแน่นอน
ค่ะ
อย่างเช่นปั๊ม NGV นะครับ คนที่จะไปเติมก๊าซเนี่ยเข้าคิวรอเป็นแบบ10 20 100 คันเนี่ย
ค่ะ
พอจะถึงแล้วรอมา1 ชั่วโมง
แก๊สหมด
เด็กปั๊มมาบอกแก๊สหมดแล้วพี่รออีก1 ชั่วโมงนะอย่างเงี้ยตายละ
ค่ะ
แท็กซี่จะไปวิ่งหาเงินก็หาไม่ได้เพราะว่าต้องรออีก1 ชั่วโมงเนี่ยผลกระทบมันนี่เขากว่าเขาจะ
ค่ะ
ได้ออกไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเขาขาดโอกาสขาดสิ่งที่จะเข้ามานะตรงจุดนั้นนะจะขับไปเติมปั๊มอื่นก็ไม่ได้เพราะมันหมดแล้วนะครับนี่แหละครับทำไมถึงว่าไม่พอเพียงหรือว่ายังไงถึง
ค่ะ
เปิดปั๊ม NGV ไม่พอเพียงกับความต้องการของประชาชนที่จะใช้
ค่ะ
ขอถามแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะดิฉันนั่งแท็กซี่ก็ประสบปัญหาเชิญค่ะ
เดี๋ยวขอตอบแทนได้ไหมครับ อันนี้ประเด็นที่ถามเนี่ยผมตอบให้เลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อพุธที่แล้วเนี่ยวันพฤหัสที่แล้วไปบอกท่านรัฐมนตรีให้เปิดเสรีสถานี ต่อไปอ่ะบนแนวปั๊มเนี่ยหนึ่งเราจะถูกเพราะเดิมปตท.บอกว่าให้เขา2 บาท วันนี้ไปเปิดอะไม่ถึงบาทเขาก็เอากันแล้วเพราะได้กำไรเยอะท่านหายห่วง
ค่ะ
ผมตอบแทนนะท่านตัวแทนรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสมีปั๊ม NGV เพิ่ม
แต่ที่ผมจะอยากจะเสนอนิดนึงท่านครับ
ค่ะ
ของพวกนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ของชาตินะ อย่าเพิ่งรีบปิด10 นาที
ค่ะ
ท่านพิสิทธิ์ยังไม่ได้ตอบคำถามผมยังไม่ได้แนะนำอะไรให้ท่าน ว่าเขาโกงกันยังไงสตง.จะได้มีข้อมูลไปอยู่ในสมองว่าไปตรวจสอบยังไงนะครับเอาคนอื่นพูดก่อนเดี๋ยวผมจะกินเวลาซะหมด
อ่ะท่านพิสิทธิ์คะจะตอบใครคะว่าเขาโกงกันยังไง
ก็เรียนว่า เราก็พยายามที่จะ ตรวจสอบให้ได้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดนะครับ อย่างวันนี้ที่เราก็ได้ข้อมูลข้อคิดนะฮะ รวมทั้งอาจจะมีข้อมูลที่แลกเปลี่ยนนะบางอันเราก็คิดไม่ตกเหมือนกันว่า บางอันเนี่ยอย่างเช่นว่าแก๊สที่เขาเอามาให้เราเข้าแถวเติมเนี่ยเขาต้องไปเติมคาร์บอนลงไป แต่คาร์บอนที่เขาเติมเนี่ยเขาก็เอามาจาก by-product เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า5 บาทนะฮะแต่ถ้าขายให้กับเขาไปทำน้ำแข็งแห้งนี่ขายให้ถูกๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งพวกนี้แหละครับที่เราต้องหาคำตอบสุดท้ายว่าเราก็พยายามมาอย่างตะกี้ก็ได้ข้อมูลข้อคิดจากท่านวินัยการบ้าน 2-3 ข้อนี้เราก็จะไปลองต่อยอดดูนะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์รวมทั้งท่านกรนะครับตะกี้ก็บอกว่าถ้าเราสามารถจะเอาท่อแก๊สนี่กลับมาได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไปเพิ่มมูลค่าแล้วนะก็น่าจะช่วยได้เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องไฟฟ้าก็น่าจะถูกลงพวกนี้เราก็จะเอาไปต่อยอดดูครับ
ค่ะ ค่ะ